น่าจะพอแล้ว เก็บบอลไม่อยู่หลุดนะครับ เป็นการครองบอลของหนองมะค่าแล้วครับนี่ทีมของท่านสมอาจ เก็บบอลได้ถ่ายบอลขึ้นหลังนะครับ ถ่ายบอลกัน จังหวะเดียวนะครับ ยังเก็บบอลยังครองบอลกันอยู่นะครับเพราะว่าเป็นช่วง อยู่นี่ โดยเฉพาะผู้นำนะครับนี่นั่งคิดอยู่นอนคิดยืนคิดว่าจะอัดฉีดกันยังไงอยู่ครับดูเกมก่อนเหมือนกัน บอลยังคลุกคลิกอยู่ในแดนกลางอยู่ครับยังเก็บบอลเพื่อที่จะต่อเกมกันยังไม่นิ่งนะครับ สุดท้ายแล้วก็ เป็นลูกทุ่มของหนองมะค่าโดยหมายเลข14ทุ่มให้กับเพื่อนเคาะบอลเบาๆ แล้วก็เปิดไปข้างหน้าไม่ผ่านตัวสุดท้ายหมายเลข5ของผไทดิน ยกบอลมาอยู่ในแดนกลางครับนี่ผู้เล่น แดนกลางตัวเก่าๆทั้งนั้นของผไทดินแล้วก็หนองมะค่าด้วยลูกยังไม่ออกครับยังเก็บบอลกันอยู่ลูกนี้หลุดไปแล้วครับหมายเลข3ไม่ผ่านตัวสุดท้าย วรุษยังบังบอลได้ดีนะครับลูกนี้แล้วก็ จ่ายให้หมายเลข4หมายเลข4จ่ายให้หมายเลข2หมายเลข2เลขนะครับยัง0-0ลูกนี้เปิด ผ่านครึ่งเส้นสนาม ผู้เล่นแย่งบอลยากนี่ก็ต้องทำฟาวล์นะครับเป็นเรื่องปกติหมายเลข19ครับเตะลูกฟาวล์ลูกนี้ ประตู บอลยังอยู่กลางสนาม ยังเก็บตัวสุดท้ายมาถึงแดนหลัง เก็บบอลแล้วสาดมาตรงกลางวรุษหมายเลข10ตัวผู้เล่นฝีมือฉกาจฉกรรจ์คนหนึ่งนะครับนี่ ยกลูกนี้มาหน้าประตูได้ขึ้นโมงทีเดียว ยังติดเซฟของผู้เล่น อีกครั้งหนึ่งครับนี่กดด้วยก็ยังไม่พ้นผู้เล่นหนองมะค่า มาแล้วครับนี่การต่อบอล ยังคลุกคลิกกันอยู่ครับนี่ บอลทะลักไปถึงหนองมะค่าเลยครับนี่ กดลูกนี้ติดบล็อกนะครับบอลทะลักมาถึงวรุษสุนแห่งกุลหมายเลข10แดนกลางครับนี่เก็บบอลได้ถ่ายไปด้านขวา หมายเลข2เบิ้ลจังหวะเดียวให้กับหมายเลข15ของผไทดิน แล้วก็เก็บบอลถ่ายมาหมายเลข13ถึงบอลลูกนี้ดึงเข้า กลางสนามแล้วก็จ่าย ถ่ายบอลกันอยู่หลุดแล้วครับนี่จ่ายบอลถือว่าเป็นการจ่ายฟุตบอลพลาดหลุดเดียวลูกนี้หลุดเดียว ผู้เล่นยังกลับมาช่วยกันทันครับผไทเปิดเกมกันทุ่มให้แล้วมงต่อมาให้ผู้ทุ่ม ดึงเกมเข้ากลางสนามกดลูกนี้ด้วยขวาเรียบร้อย โกลโกลโกล จังหวะเดียวนะครับจังหวะเผลอทีเดียว เห็นไหมครับนี่ฟุตบอลนี่อย่าไปเผลอนะครับผู้เล่นมีโอกาสกดทำประตูทันที ขอดูผู้ทำประตูหน่อยครับ หมายเลข14อ๋อมีสัญญาณผู้ช่วยผู้ตัดสินครับเรามาดูก่อนครับว่าจะเช็คยังไง
บอลไม่โดนใคร บอลไม่โดน โอ้บอลไม่ได้โดนใคร โอ้ตัดสินไปแล้วครับตัดสินไปแล้ว
กติกาฟุตบอลครับ เอาละครับมาเริ่มกันใหม่ครับเอาใหม่ครับนี่เรามีช่องทางแล้วเมื่อสักครู่นี่หนองมะค่าครับนี่ ยังเก็บบอลอยู่แดนกลางอยู่ครับบอล มาหมายเลขของหนองมะค่า เลี้ยงบอลตรงนี้มา ยังตามกันมาอยู่ครับนี่ ยังคนที่ ผู้รักษาประตูใจได้ถูกต้องเลยครับเมื่อสักครู่นี้ไม่อย่างนั้นก็จะเป็นการหลุดเดี่ยวแน่นอนครับนี่ เสียบอลให้กับหนองมะค่าแล้วครับนี่แดนกลางคลองบอลกันเก็บบอลกันคลึงบอลอยู่แล้วก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวหมายเลข7ไม่พ้นหมายเลข12ของผไทรินแล้วก็ฉีกบอลมาให้หมายเลข3หมายเลข3ต่อให้หมายเลข9ลูกนี้ ไม่ผ่าน หมายเลข75นี่ ยืนถูกที่ถูกทางเสมอครับ แล้วก็ทุ่มให้กับผู้เล่น แล้วก็ถ่ายมาให้หมายเลข14ลูกนี้ ฝั่งของ ผไทรินเลยครับนี่ลูกนี้จะเปิดด้วยไม่เปิดเล่นสั้นครับนี่ต่อให้หมายเลข19จังหวะนี้กลับมาครับผไทรินจะเป็นผู้เตะจากเส้นประตู มาดูหมายเลข3ยกให้กับหมายเลข17หมายเลข17ให้หมายเลข9ไม่ผ่านผู้รักษาประตู ถือว่า
อันเฉียงมาเลยอัน
ตัวเล็กครับแต่อ่านเกมดีมากครับนี่จังหวะแต่ละจังหวะครับนี่ แล้วก็เป็นทั้งผู้รักษาประตูและผู้เล่นด้วยนะครับก็จะได้เปรียบไปอีกส่วนหนึ่งนะครับ ยกบอลโด่งๆสูงๆมากลาง ผู้เล่นของผไทรินหมายเลข5นะครับลูกเมื่อสักครู่นี้มง นะครับจังหวะบอลโด่งๆสูงๆแต่บอลมงนะเท่ากับคืนผู้รักษาประตู หมายเลข12เก็บบอล จ่ายลูกนี้ ถูกแย่งโดยผู้เล่นของหนองมะค่าครับ ด้วยจังหวะการรุกที่ หันหน้าให้กับประตูที่เราจะรุกนะครับ ก็เลยฟุตบอลตกใส่หลังมาดูจังหวะนี้ครับตัวนี้เร็วทีเดียวครับหมายเลข14นี่ หมายเลข75ยังได้บอลอยู่ให้หมายเลข14เรียกว่าชิง2จังหวะ2เอง ยังไม่พ้นผู้เล่นผไทดินตัวเดินหลัง อันนี้หลอกไหมครับ ลูกนี้เปิดบอลโด่งๆไม่ไปไหนครับอยู่กลางสนาม เข้า ผู้เล่นหมายเลข3ของผไทดิน เก็บบอลแล้วก็ บอลทะลักมาถึง19ต่อจังหวะเดียวนะครับด้วยสกิด มาถึงหมายเลข13ปล่อยให้ผู้เล่นหมายเลข14เปิดลูกนี้ น่าจะคิดยัง ไม่พ้นผู้เล่นหนองมะค่าหมายเลข3ไปแล้วครับ13 lucky number จ่ายทะลุช่องตรงนี้แล้วก็ลุดเดียวยิงไม่ผ่านผู้รักษาประตูจังหวะเมื่อสักครู่นี้ น่าจะเป็นจังหวะดีที่สุดอีกจังหวะหนึ่งครับไม่ผ่านหมายเลข14ทำได้ดีแค่ไหนครับหลังจากที่ได้ฟาวล์ลูกนี้ ปล่อยให้ผู้รักษาประตูยิงลูกนี้ ช่วงนี้ในสนามรอไปถึงผู้เล่น ของผไทดิน นะครับต่อบอลสั้นๆมาถึงหมายเลข12ถึงบอลหนึ่งจังหวะชิปลูกนี้
ตามไป
ถือว่าชิปได้สวยงามมากครับทะลุมาถึงหมายเลข3หมายเลข3ต่อให้หมายเลข17หมายเลข17พยายามที่จะ ใช้ความสามารถเล่นฟุตบอลแต่ไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข14ผู้ตัดสิน ลูกมันเบาๆลูก นิ่งๆนะครับถือว่าตัดสินใจในส่วนนี้แต่ว่าน้ำหนักมันไม่ได้นะครับ <coughs> ผู้รักษาประตูเปิดเกมขึ้นมา ไม่ผ่านผู้เล่นแดนกลางของผไทดินยังต่อบอลกันไม่ติดยังบอลยังไม่นิ่งครับนี่เก็บบอลได้แล้วหมายเลข9ต่อให้หมายเลข2แล้วก็ จังหวะเมื่อสักครู่นี่สะดุดนะครับ การครองบอลก็จะไม่เกิดความมั่นคงบอล เสียงนกหวีดของผู้ตัดสินใจทีนี้แล้วก็เรื่องของ การลูกนี้ นิดเดียวครับเตะมุมใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยคนเดิมครับนี่ยกเหมือนเดิมนะครับนี่ ลูกนี้มุม ลูกโค้งๆนะครับแต่ลูกเบาไปนิดนึงไม่ถึงตรงกลางประตู
ไหนเลย
ถือให้หมายเลข19หมายเลข19ยึกยึกยักยักหาตัวผู้เล่นอยู่ไม่ผ่านผไทดิน โดยหมายเลข17ยกบอลมากลางสนามไม่ผ่านผู้เล่นของหนองมะค่าหมายเลข12ส่งให้เลข 13ไม่ผ่านผู้เล่นผไทดิน
ลงไป
บอลมาอยู่แดนกลางสนามหมายเลข3ใช้ความสามารถใช้ความเร็วพยายามที่จะเลาะบอลผ่านผู้เล่น2คน แต่ไม่ผ่านยังติดผู้เล่น ยังเป็นการครอบครองบอลของผไทดิน โดยวรุษทะลักบอลไปถึงหมายเลข12 ไม่ผ่านหมายเลข 14 ครับนี่ตัวเดียวเลยครับกลางสนามผไทรินยืนอยู่ 4 ตัวด้วยกัน 17 เก็บบอลได้ถ่ายออกข้าง หมายเลข 10 คืนให้หมายเลข 17 กลางสนามนะครับนี่ดูว่าจะจ่ายให้ใคร ลูกนี้ถือว่าจ่ายบอล ทะลักไปถึงผู้เล่นของหนองมะค่ายังจ่ายได้อีกครั้งหนึ่งครับหมายเลข 17 ไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข 75 ด้านซ้ายมือเลยนะครับนี่เป็นเด็ก ที่มีความเร็ว แล้วก็อ่านทางบอลดีมากครับนี่ถึงแม้จะหลังก็จะเริ่มขึ้น หลังจากที่คู่นี้ครับฟุตบอลมีจังหวะมีโอกาสกัน